อ่าขอโทษทีเมื่อกี้หมดเวลาก่อนนะคะอ่าทีนี้ต่อให้จบ พอเราได้ เอส ดี แล้วได้ตรงนี้แล้วได้ตรงนี้ได้ครบหมดแล้วตามที่เขาต้องการแล้วนะคะอย่าลืมสูตรของเรานะคะสูตรของเราเปลี่ยนใหม่แล้วนะลูก อันนี้สูตรลัดก็จะกลายเป็นหาได้จากหนึ่ง A บวกกับความกว้างของชั้น คูณกับ ผลรวมของ ของความถี่ใหม่ นะคะความถี่ใหม่กับค่ากลางตัวใหม่ หารด้วยหารด้วยนะคะความถี่ทั้งหมดหรือความถี่รวมนะคะก็คือจำนวนคนแทนค่าเลยค่ะ นะ x bar ความถี่ นะคะความถี่ตัวนี้คือตัวนี้วงๆนะ เอส ดี ก็คือลบสิบสี่แทนค่าเลยนะลูก A คืออะไร A คืออะไรแทนค่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดโทษหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า I เมื่อกี้เราหาไปแล้วเท่าไหร่ลูกยี่สิบ นะคะคูณกับ เอส ดี หาไปแล้วคือเท่าไหร่ลูกลบสิบสี่ คูณกับ S S เท่าไหร่ลูก หกสิบหารเลยค่ะ อย่าลืมว่าสองตัวนี้สองตัวนี้นะคะคูณกันอยู่สามารถตัดทอนได้นะคะ สอง สาม หกอันนี้ได้หนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุด ห้า นะคะลบด้วยสิบสี่ส่วนสาม หาให้เจอก่อนว่าสิบสี่ส่วนสามมีค่าเท่าไหร่จะได้มองง่ายขึ้นนะคะไม่ต้องไปแปลงอะไรมากเลยสิบสี่หารด้วยสามเลยง่ายๆได้ สี่จุดหกหก นะคะ สี่จุดหกหก ตัวนี้ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า ลบ สี่จุดหกหก เลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า ลบ สี่จุดหกหก เหลือ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดแปดสี่ ค่ะ จบ นะคะแทนที่เราจะเอาตัวเลขเป็นร้อยหลักร้อยมาคูณก็ไม่ต้องนะคะเปลี่ยนมา อันนี้คือสูตรลัดค่ะ จำไว้นะคะ A คืออะไรจำให้มั่น A คือ A คือ คือ จุดกึ่งกลาง นะจุดกึ่งกลางของอันตภาค อันตภาคชั้น ที่มีความถี่สูงสุด ความถี่สูงสุดนะลูกถี่สูงสุด เอาตัวไหน อ่าตัวไหนก็ได้นะคะความถี่สูงสุด I คืออะไร I คืออะไร คือความกว้างของชั้น เห็นให้ชัดเจนนะคะอันตรภาคชั้นนะคะ ชัดอ่า D คืออะไรเมื่อกี้ครูบอกแล้ว D คืออะไร D คือ xi ลบ a หารด้วย i นะคะแทนความกว้างของชั้น xi คืออะไร จุดกึ่งกลางชั้นกวงงใส่ไว้เลย xi คือ จุดกึ่งกลางชั้น สังเกตได้ง่ายๆนะคะสังเกตได้ง่ายหรือวิธีการของเราก็คือพอเห็นโจทย์ปุ๊บเราก็สามารถที่จะเช็คเอาได้เลยลองดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ค่ะ ตัวอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมลูก อ่า ปุ๊บยังไม่ต้องสนใจ นะคะยังไม่ต้องสนใจ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างตัวนี้มันจะแตกต่างจากเมื่อกี้นี้ นะคะตัวอย่างจากเมื่อกี้นี้ของเราเอา หาตัวแทนชั้นที่มีความถี่สูงที่สุด ใช่หรือไม่อ่ะถ้าในกรณีนี้ของเราจะเป็นชั้นนี้ ก็คือมีจำนวนนักเรียนเยอะที่สุดคือยี่สิบ นะคะ ทีนี้จะมีอีกคำหนึ่งคำว่าหรือหรือนะคะหรืออะไรหรือชั้นที่อยู่ตรงกลางนะคะเพราะฉะนั้น เอ ไอ ตรงนี้ของเราจะใช้คำว่าหรือ นะคะ ชั้นที่อยู่ตรงกลางนะคะ ของข้อมูลนะคะตรงกลางของข้อมูล จำไว้นะลูกเพราะฉะนั้นสามารถหาได้สองแบบหนึ่ง ตรงที่มีความถี่สูงที่สุดกับสองตรงที่อยู่ตรงกลางทีนี้จะแยกไงล่ะอันไหนความถี่สูงสุดอันไหนชั้นที่อยู่ตรงกลาง หลักการวิธีการแยกของเราก็ดูหลักการง่ายๆตัวอย่างเมื่อกี้นี้มีกี่ชั้นลูก มีกี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ชั้นเห็นไหมคะสี่ชั้นตรงกลางอยู่ตรงไหน ตรงกลางก็คือระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมล่ะเออนี่นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ของเราก็จะเป็นตัวหนึ่ง นะคะเป็นตัวหนึ่งกับสองตัวอย่างเมื่อกี้นี้ ไงลูกตัวอย่างเมื่อกี้นี้มีกี่ชั้นนับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้นเพราะฉะนั้นก็จะเห็นตัวกลางที่ชัดเจน เข้าใจยังคะเพราะฉะนั้นวิธีการเลือกนะคะว่าเราจะเอาตัวไหนกับตัวไหนก็สามารถเลือกได้ทั้งสองแบบ นี่คือหลักการของเรานะคะพอหลักการของเราได้ตัวนี้แต่อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นค่าสมมติ เราก็หาเหมือนเดิมถ้าเราหาถ้าเราเลือกตรงนี้จุดที่เกิดขึ้นของเราก็คือหาตัวกลางตรงนี้เสร็จก่อนชั้นที่อยู่ตรงกลางตรงนี้คือคืออะไรคะ สิบ ร้อยสี่สิบจุดห้า บวกกับร้อยห้าสิบจุดห้าหารด้วยสอง โอเคนะคะก็เป็น เป็นจุดกึ่งกลางชั้นแล้วคือ A นะคะคือ A หา A ได้แล้วบวกเลยค่ะได้เท่าไหร่ลูก ร้อยสี่สิบเอ็ดง่ายๆนะคะ หาชัดเจน เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ กับเท่าไหร่นะคะร้อยห้าสิบ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด หารสอง ได้เท่าไหร่ลูก ร้อย สี่สิบห้าจุดห้าค่ะ ค่า A เราหาได้แล้ว ชัดเจนยังคะพอเราได้ตรงนี้แล้วปุ๊บเกิดอะไรขึ้น เราหาแต่ละชั้นถ้าเอาตรงนี้เป็นศูนย์ ขึ้นบนเป็นอะไรลูกลบหนึ่งลบสองข้างล่างลงมาบวกหนึ่งบวกสอง ก็จะง่ายขึ้นอันนี้ก็จะกลายเป็นค่า d ละเป็นค่าสมบูรณ์ละ ต่อไปหา เอฟ ดี เอฟ ดี ของเราคืออะไร เอฟ ดี ของเราคืออะไรสิบเอ็ดคูณลบสอง สิบสี่คูณลบหนึ่ง สิบเจ็ดคูณศูนย์ ยี่สิบคูณหนึ่ง แปดคูณกับสองชัดเจนนะคะ ปึ๊บ นะคะได้ เอฟ ดี แล้วชัดเจนพอเราได้ เอฟ ดี แล้วทำไงต่อคะ หลักการเหมือนเดิมค่ะหา x bar หาเลยค่ะ x bar หาได้ไหมคะลูก x bar a a บวก i คูณกับ summation เอฟ ดี หารด้วย summation f แทนค่าเลยค่ะ a คือเท่าไหร่คะเมื่อกี้นี้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า ความกว้างของชั้นเท่าไหร่ลูกความกว้างของชั้นเท่าไหร่คะสิบ คูณกับ เอฟ ดี เอฟ ดี คือเท่าไหร่คะเมื่อกี้หาแล้ว เอาสองหมดคูณกันเลย นี่นะบวกกันปรากฏว่าได้ศูนย์ค่ะ หารด้วย เอฟ ดี เท่าไหร่คะเจ็ดสิบค่ะ ศูนย์คูณอะไรศูนย์หารอะไรผลลัพธ์เป็นอะไรลูกศูนย์ศูนย์คูณอะไรก็ได้เป็นศูนย์สรุปคำตอบคือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้าค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ ง่ายไหมลูก ง่ายนะคะเอาละค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็ได้สูตรลัดนะคะสูตรลัดในการหาตัวเลขที่เยอะๆนะคะตัวเลขที่เยอะอย่าลืมว่า A D และ I คืออะไรนะคะ A D และ I คืออะไร แล้วก็สูตรของเราก็อย่าลืมด้วยว่า x bar หาได้จาก A I summation F D หารด้วย summation F ค่ะ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเจอกันนะคะอีกทีนึงค่ะ สวัสดีค่ะ